ถ้าเกิดตอนตี 3อุณหภูมิหน้าเตายังอยู่ถึงตอนนี้ประมาณ 400-500 องศาอยู่ก็ยังไม่เลยนะครับ คือเราช่วยเอาพัดลมเป่าลมเย็นเข้าไปนะครับ ในเตาเพื่อให้เตาเนี่ยครับ คลายความร้อนลง เพื่อจะทำให้การทำงานเนี่ยมันทำได้เร็วขึ้น แต่ก็อย่างว่านะครับอุณหภูมิ 400-500 องศากับพัดลมตัวไม่ใหญ่มากเนี่ยมันก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยได้ตอนนี้ครับ
ผมบอกไว้ล่วงหน้าก่อนเลยอาจจะอ่านข่าวต่อไปครับ ใครที่อยากจะทำบุญ ใครที่อยากจะบริจาคนะฮะเดี๋ยวเตรียมดูที่หน้าจอ คือตอนนี้น้ำมันดีเซลที่วัดใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาศพเนี่ยก็เริ่มขาดแคลนฮะเพราะว่าศพผู้เสียชีวิตมากขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน วัดยืนยันยังไงก็ตามจะเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ต่อไปนะฮะเพื่อช่วยเหลือประชาชน ส่วนใครอยากช่วยใครอยากทำบุญผมว่าเป็นบุญใหญ่นะสำหรับเรื่องแบบนี้นะฮะดูที่หน้าจอครับจะเป็นค่าโลงศพค่าซ่อมบำรุงเตาเผาค่าน้ำมันสามารถบริจาคเงินนะครับได้ที่เลขบัญชีที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับอีกครั้งไม่ต้องพักนะฮะถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับขอให้ทุกท่านนะฮะได้มีความสุขกับการร่วมทำบุญในครั้งนี้ขอให้ชีวิตท่านประสบแต่สุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงครับ
ก็มาถึงจุดที่เมรุไม่ว่างนะคะเผาจนกระทั่งต้องมีการระบายความร้อนเพื่อที่จะชะลอไม่ให้เตาพังนะคะ ก็เรื่องของโควิดเช่นเดียวกันคนที่ป่วยเนี่ยนะคะคือจากบ้านมาแล้วก็มาทำงานต่างถิ่นเกิดป่วยเป็นโควิด-19 หาเตียงไม่ได้ตอนนี้ก็จะมีโครงการกลับบ้านนะคะเพื่อที่จะไปรักษาตัว
ยายก็ช่วยมันเอาผ้าขึ้นหน่อยสิ
ของ ที่นครศรีธรรมราชเขามีการเหมา
เออ จบ สอดขึ้นไป ขึ้นไปลูก ขึ้นไปเอาผ้าของเจ้าของ
มันกัดเสืออ้ายมันน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ มันดึงเขาอยู่นั่นน่ะเขาสิขึ้นทางใดบัดนี้ ที่นี่ก็ควรตา
เออ เออ ที
ทีเลียน ทีเลียนทีเลียนไอตัวก่อกวน เอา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  ทีเลียน
ขึ้นไม่ได้
ทีเลียนอย่าทำพี่
ขึ้นไม่
เอามาลูกพี่สอดขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ มันดึงเสื้ออยู่
ทีเลียนนะ
แล้วแม่จะทำยังไง ถ้ามันโตเท่ากัน แล้วมันกระโดดขึ้นกระโดดลงได้ทั้งคู่เนี่ย เออ ให้มันไวๆหน่อย เป็นไงล่ะ ถูกทิ้งอยู่ข้างล่าง ข้างบนก็พ่อข้างเทิงกับพ่อข้างเทิง อีเฟอร์มึงจะตอมหนาอายหลายมึงดูมึงนะ เออ เออ โอ้ ตาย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 ลูกกูตาย ต่อต่อทำอะไรน้อง เอา ที่เหลือมันดึงเสืออีเฟิงลง ลงมาเล่นน้ำกู ลงมาเล่นน้ำกู เออ ทีเนี้ยมันรุนแรงเกินไปแล้วนะครับ
นี่ค่ะโครงการกลับบ้านเรานะคะกรุงเทพปริมณฑล
แล้วเฟิงก็กัดตาเขาจนตาเจ็บ โอ้ยพอกันเลยแต่ละตัว
คุณผู้ชมเฉพาะในอำเภอ
อย่ากัดตานะ
คนเข้าออกพื้นที่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 22 กรกฎาคมนะคะ และห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 4ของวันรุ่งขึ้น ถ้าจำเป็นต้องขออนุญาตจาก
เจ็บตานะลูก เฟิ่งอย่าข่วนตานะ ทีเลียนตาเจ็บนะลูกนะ ไม่กัดตานะลูก ไม่กัดตานะ รักกันนะรักกันรักกันลูกรักกัน
ทหารพรานนาวิกโยธินที่ 2จับกุม